Solo Leveling จากเด็กหนุ่มที่อ่อนแอที่สุดสู่ hunter ในตำนาน Manwha อันดับ 1 มาแล้วครับ พอดีเคนเพิ่งได้ดู Solo Leveling ตอนที่ 1 แล้วก็บอกว่ามันแบบสนุกมากๆ จนทำให้เคนแบบรอตอนต่อไปไม่ไหว เลยไปอ่าน Manwha ต่อทำให้ไม่ได้นอนเลยครับช่วงนี้ ซึ่งปกติเคนก็ไม่ค่อยได้อ่าน Manwha แต่เรื่องนี้มันทำให้เคนเปลี่ยนมุมมองเลยครับและเคนบอกว่าก่อนจะสรุปเนื้อเรื่องก็อาจจะมีสปอยเลอร์นิดหน่อย และเคนก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากวิดีโอนี้นะครับแค่ชอบจริงๆและอยากมาแนะนำเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดติดตามยังไงเคนก็ฝากกดให้ด้วยนะครับโดย Solo Leveling นั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ที่อยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีสัตว์ประหลาดหรือ monster ที่ปรากฏตัวขึ้นจาก gate ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งมันเป็นประตูที่เชื่อมต่อโลกทั้งสอง แต่ในอีกแง่หนึ่งก็มีมนุษย์หลายคนที่ได้รับพลังเหนือธรรมชาติ เพื่อต่อสู้กับ monster พวกนั้นทำให้เกิดอาชีพที่เรียกว่า hunter ขึ้นมา โดยในเรื่องนี้ hunter จะมี ranking ครับ เริ่มตั้งแต่ระดับ E ระดับต่ำที่สุด ไปจนถึง level S แล้วเหล่า hunter ก็จะสามารถวัดพลังได้จากเครื่องมือแบบนี้ โดย gate ที่นำไปสู่ dungeon ที่มี monster นั้นก็จะมี ranking ตามเหมือน hunter เหมือนกัน E ถึง S แล้วถ้าพวกเหล่า hunter ไม่สามารถเข้าไปใน gate และกำจัด monster กับบอสของ monster ที่อยู่ใน gate ได้ทัน ประตูก็จะถูกเปิดครับ และพวก monster ก็จะสามารถออกมาในโลกมนุษย์ได้ทำให้เหล่า hunter นั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เป็นอาชีพที่คุ้มครองโลกมนุษย์ และทำให้พวกเขาหาเงินได้มากอีกด้วย และเหล่า hunter เก่งๆ ก็ถูกยกให้เป็นฮีโร่และคนที่ทุกคนนับถือโด่งดังไปทั่วโลก แต่ในแง่ในงานนี้มันก็เต็มไปด้วยความอันตรายครับ เพราะมันจะไม่แปลกเลยที่จะมี hunter สูญเสียชีวิตใน raid แต่ละครั้ง นอกจากนั้น hunter หลังจากได้ rank ของตัวเองมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น E ถึง S พวกเขาก็จะไม่มีโอกาสสามารถเลื่อนขั้นได้ เพราะจะถูก limit ครับ โดยจินอูนั้นทำงานเป็น hunter ธรรมดา แต่เขาก็ได้มีระดับ E หรือระดับที่อ่อนแอที่สุด และถึงแม้เขาจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่า แต่เขาก็มีฉายาว่า hunter ที่อ่อนแอที่สุดในโลก เขามักจะต้องบาดเจ็บกับทุกครั้งที่ไป raid ทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงน้องที่กำลังเรียนอยู่ และแม่ที่กำลังนอนป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทำให้เขาไม่มีทางเลือก และเขาก็มักจะถูกมองข้าม ถูกดูถูกจาก hunter คนอื่นๆ โดยมาวันหนึ่งจินอูก็ได้ตัดสินใจไป raid ใน dungeon ระดับ D กับ hunter คนอื่นๆ โดยในปาร์ตี้เขาก็มี hunter ระดับ C ไปถึง D กับเพื่อนที่เป็น healer แต่ถึงแม้มันจะเป็น dungeon ระดับ D สำหรับจินอูมันก็ถือว่าอันตรายมากแล้ว โดยพวกเขาก็สามารถ raid และกำจัดบอสได้สำเร็จ แต่จินอูก็ต้องบาดเจ็บตามเคย ซึ่งก่อนที่พวกเขาจะกลับสู่โลกมนุษย์ พวกเขาก็กะจะเก็บของเผื่อจะได้ item เพื่อไปขายได้ราคาในโลกมนุษย์ และระหว่างที่พวกเขาสำรวจ dungeon นี้ พวกเขาก็ได้ไปเจอประตูขนาดใหญ่ครับ ซึ่งถึงแม้ตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้ แต่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพวกเขาครับ โดยประตูนี้จะนำไปสู่ dungeon อีกอัน ซึ่งมันก็เป็น dungeon ใน dungeon ตอนแรกพวกเขาก็ลังเลกันอย่างมาก ว่าจะตัดสินใจเข้าไปดีไหม แต่เนื่องจาก dungeon นี้มันเป็นระดับ D พวกเขาก็ค่อนข้างมั่นใจเกินเหตุ และได้ตัดสินใจเข้าไป เพราะอยากได้รางวัลเพิ่ม โดยทั้งปาร์ตี้รวมถึงจินอู ก็ได้เข้าไปเจอโถงใหญ่นี้ที่มันใหญ่มากๆ เต็มไปด้วยรูปปั้นโบราณ และก็ได้มีรูปปั้นตัวนี้ที่เรียกว่าตัวใหญ่กว่าตัวอื่นๆนั่งอยู่ แต่มันก็ไม่มี monster ใดๆให้พวกเขาเห็นเลยครับ และจู่ๆหลังจากหนึ่งในคนในปาร์ตี้อ่านคำทำนาย ประตูมันก็กลับปิดใส่พวกเขาครับทำให้พวกเขาติดอยู่ในนั้นออกไปไม่ได้ แล้วเริ่มเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ได้มี hunter คนหนึ่งพยายามจะออกไป แต่ภายในเสี้ยววินาทีหนึ่งในรูปปั้นนั้นก็กำจัดเขาทันที โดย hunter คนนั้นก็อยู่ใน rank D ซึ่งก็สูงกว่าจินอูแล้ว แต่เขาถูกกำจัดภายในแค่1 attack ซึ่งมันก็ไม่ควรมี monster ระดับนี้ที่จะอยู่ใน dungeon ระดับ D ครับ และความน่ากลัวก็เป็นจริง เพราะ monster ที่เป็นรูปปั้นตัวใหญ่ที่สุดนั้น ก็ได้ขยับตัว และได้ยิงเลเซอร์จากตากำจัด hunter หลายคนในพริบตาเดียว ซึ่งนอกจาก dungeon นี้จะไม่ใช่ระดับ D dog ที่พวกเขาคิดแล้ว มันอาจจะเป็นระดับ S เลยด้วยซ้ำแต่ monster ตัวนี้ก็แปลกไม่เหมือน monster ตัวอื่นครับเพราะแทนที่มันจะกำจัดจินอูกับเพื่อนๆปาร์ตี้ในพริบตาเดียว มันกลับไม่ทำและอยากจะเล่นเกม เหมือนอยากจะเล่นเกมกับชีวิตของพวกเขา และบังคับให้ hunter ทุกคนเล่นเกมตามมัน ไม่งั้นจะถูกกำจัด ใครแพ้ก็จะถูกกำจัดไปทีละคน โดยจินอูนั้นถึงแม้จะเป็น hunter ที่อ่อนแอที่สุด แต่เขาก็มี skill เอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยม เพราะได้ผ่านสถานการณ์ที่เกือบตายมาหลายรอบทำให้เขาได้เข้าใจสถานการณ์ก่อนคนอื่น และได้รีบบอกคนอื่นที่มาด้วยกันให้ทำตามกฎสามารถช่วยให้ปาร์ตี้รอดไปทีละเกมจนถึงเกมสุดท้าย โดยจินอูกับ hunter ที่เหลืออีก 5 คน ก็ต้องมาเล่นเกมมองแล้วหยุดเกมที่เราจะได้เล่นกันตอนเด็กๆครับที่ถ้าพวกเขาจ้องมองรูปปั้นรูปปั้นก็จะหยุดจากการโจมตี แต่ห้ามหลบสายตาหรือห้ามกระพริบตา แต่หลังจากมี hunter คนหนึ่งสามารถวิ่งหนีออกไปได้ โดยไม่ถูกกำจัดคนอื่นก็เริ่มเขวและได้รีบวิ่งหนีไปทีละคน ทิ้งจินอูที่บาดเจ็บอยู่ไว้ ที่ไม่สามารถมองคนเดียวได้ทุกรูปปั้น ที่อุตส่าห์พาทุกคนมาถึงจุดนี้ถูกทอดทิ้งอยู่คนเดียวทำให้ในที่สุดจินอูก็ต้องมาถูกกำจัด แต่ก่อนเขาจะหายไปตลอดกาลเขาก็ได้ pop up ขึ้นมาครับ ถามว่าเขาสนใจจะเป็น player ไหม ซึ่งเขาก็ได้ตอบยอมรับทำให้จินอูกลับฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล พร้อมกับพลังใหม่ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ซึ่งมันคือพลังที่สามารถทำให้เขา level up หรือเพิ่มพลังตัวเองได้ โดยไร้ขีดจำกัดครับ และด้วยพลังใหม่ของเขา จินอูก็ได้เริ่มผจญภัยครั้งใหม่ เพื่อปกป้องโลกจาก monster พร้อมกับค้นหาความจริงเบื้องหลังพลังของเขา ที่ไม่เคยมีใครมีมาก่อน ในระหว่างที่เขา level up ไปเรื่อยๆ เพิ่มพลังแต่ต้องต่อสู้เพียงคนเดียว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรื่อง Solo Leveling ครับ เรื่องราวก็ดำเนินไปโดยการต่อสู้ของจินอูกับ monster ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่แค่ monster ครับ เพราะเขาต้องปะทะกับ hunter ระดับ top ๆมากมาย เพราะทุกคนไม่ใช่คนดี และมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แต่สำหรับเคนเรื่องนี้มันแตกต่างกับแอคชั่นทั่วไปครับ เพราะนอกจากฉากแอคชั่นที่เรียกว่ามันมากๆ เต็มไปด้วยภาพสี ทุกซีนนั้นไม่ซ้ำกันเลย จินอูนั้นยังต้องพยายามค้นหาคำตอบของเบื้องหลังพลังของเขา มิตรภาพ ความรัก และได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ตลอดการเดินทางของเขา แต่ละคนก็ได้สอนเขาในสิ่งต่างๆ และเหมือนกับตัวเราได้โตไปกับจินอู แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ได้รับการดัดแปลงจาก Manwha มาเป็นวิดีโอเกม และล่าสุดอนิเมะ และโด่งดังไปทั่วโลก เพื่อนๆก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะครับ ซึ่งเคนแนะนำได้ว่ามันๆแน่นอน เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่อง Solo Leveling อย่าลืมคอมเมนต์กันนิดนึงให้เคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย